ดีใจ ที่เราช่วยกัน ที่ช่วยกันดู ช่วยกันทำ ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด หากเพียงแต่เรายังคงให้สัญญาว่าทุกวันจะทำให้ดีให้ดีกว่านี้ หากเพียงแต่เรามีใจที่คิดดีที่หวังดีมันคงไม่เกินความตั้งใจ
ดังนั้นพวกคุณก็บรรลุแล้วก็รวมเล่มนะคะ เพราะว่า คุณพูดถึงผลการวิเคราะห์ทุกอย่าง นั่นหมายถึงว่าคุณเอามา ตัดสินใจได้จากว่าสิ่งนี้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 ฉันถึงเลือกอย่างเนี้ย ไม่ใช่ฉันคิดแค่อย่างนี้อย่างเดียวแล้วฉันก็เลือก อันเนี้ย ก็ถือว่าคุณก็เข้าใจในเรื่องของกลยุทธ์ก็อาจารย์ก็คิดว่าพวกคุณก็คงเอาไปใช้ใน ชีวิตประจำวันของพวกคุณได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็คาดหวังคุณแค่นี้ ครับอ่ะ
ทุกวันเวลาคงมีแต่ความรัก
ให้รวมเล่มฉบับสมบูรณ์ได้แล้วครับ
แอล ซี ดี
ในที่สุดเราก็ บรรลุงาน
ถึงจุดสุดยอด
ไปได้ถึงจุดสุดยอดจริงๆนะครับ <laughs> กว่าจะผ่านไปได้นี่เราก็เจออุปสรรคมากมาย <laughs> จะแก้ไปทีหน่อยทีหน่อยทีหน่อยก็ อย่างเอ่อสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์จงหวนมากๆนะครับ ที่เป็นที่ปรึกษาให้กับพวกเราในการ consult แต่ละครั้งแต่ละครั้ง แล้วก็ ให้เป็นที่ปรึกษาที่ดีแล้วพอ มีอะไรก็ถาม แล้วอาจารย์ก็ให้ข้อคิดมาการแนะนำมาที่ เราก็พอได้ฟังปุ๊บเราก็ ทำมันจะสำเร็จได้ครับ ขอบคุณอาจารย์จงหวนมากๆครับ อ่า
ขอบคุณที่ช่วยกันมาตลอด อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ
อ่ะรวมเล่ม แต่ให้เธอแก้
ถูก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 ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ที่แบบว่าต้องกลับไปแก้แต่แบบค่อยมาส่งอีกทีคือมันรวมเล่มเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงท้าทายเดียว
อยากจะขอขอบคุณมาจากใจ อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจ
PowerPoint อะหยิบออกมาวุ๊บอย่างเงี้ยแล้วมันแตกว้าวอย่างเงี้ยเลย
เข้าเล่มอย่างสมบูรณ์
เปิดไฟแล้วเปิดไฟ
คิดหน่อยคิดหน่อย คิดคิดไปคิด ต้องขอขอบคุณอาจารย์จงหวนมากๆนะครับ ที่ทำให้พวกเรา ต้องเรียกว่าเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับรายงานเล่มนี้นะครับ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับ ข้อมูลที่เราหามาไม่ใช่เรา
โอ้แม่
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ที่คิดดีที่หวังดีมันคงไม่เกินความตั้งใจ
ธงที่อาจารย์ปักเอาไว้แบบเนี้ย ครับหมายถึงว่า สิ่งที่อาจารย์อยากให้คุณทำได้ก็คือต้องดึงธงนี้จับธงนี้ให้ถึงก็มีคำชื่นชมอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาข้อมูลที่ไม่ได้เรียนเลยซึ่งอาจารย์ก็ยังตกใจว่าเอ้ย เฮ้ยอันนี้ไม่เคยสอนนะแต่คุณก็เข้าใจที่จะนำไปประยุกต์ใช้ ก็ อ่ะแสดงความยินดีด้วยแล้วก็รวมเล่มโดยสมบูรณ์ได้แล้วนะครับ
กว้างใหญ่
สำหรับงานนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะอันดับแรกที่ ให้กรณีศึกษาเรามานะคะทำให้เราเนี่ยได้มารู้จักกับเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ได้รู้จักการทำงานร่วมกันรู้จักการแก้ไขปัญหารู้จักการพูดคุยในกลุ่มถึงแม้การทำงานในแต่ละครั้งจะมีการขัดแย้งกันบ้างแต่มันก็ทำให้เราต่อสู้ร่วมกันมาค่ะจนทำให้เกิดงานในวันนี้ค่ะ
อ่ายินดีด้วย
อยากขอบคุณทุกคนที่มีใจฝันใฝ่ที่อยากให้พื้นแผ่นดินกว้ งใหญ่ ยังอยู่ยังใสสะอาด